นายแพทย์อภิชัย ศิรกุลจิรา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์มอบหมายให้ แพทย์หญิงชัชสุภา สิริรัชตะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ การพัฒนาสมรรถนะการดูแลตนเองของพระสงฆ์สามเณรและบุคลากรในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรงพยาบาลสงฆ์ กิจกรรมวันโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโลก World COPD Day 2024 Save World Save Lung พร้อมด้วยแพทย์หญิงณัฐพร นรเศรษฐวณิช หัวหน้ากลุ่มงานโภชนศาสตร์ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ แบ่งปันความรู้และหาแนวทางในการลดภาระของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังทั่วโลก ซึ่งการจัดโครงการในวันนี้ มีการอภิปรายหัวข้อที่น่าสนใจ อาทิ Save World Save Lung การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า บอกลาปอด ความรู้เรื่องยาใช้รักษาโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และการบริหารกาย บริหารปอด เป็นต้น อีกทั้งยังจัดบูธนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของพระสงฆ์สามเณรและประชาชนที่รับบริการ ซึ่งมีคณะผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลสงฆ์เข้าร่วมโครงการ ณ ลานกิจกรรมหน้าห้องเจาะเลือดชั้น 1 อาคารสมเด็จย่า 90 ปี โรงพยาบาลสงฆ์ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567